ที่สอยประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตรท่านผู้ชมถ้าเป็นท่านใดที่อยากสร้างบ้านหลังนี้นะครับผมมองว่า มีที่ดินนะครับควรมีหน้ากว้างประมาณ สิบหก เมตรนะครับ ลึกประมาณสัก สิบห้า เมตรเป็นอย่างต่ำนะท่านผู้ชมงบประมาณตอนนั้นคือ หนึ่งจุดห้า ล้านครับ ตอนนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างท่านเห็นว่าคุ้มหรือเปล่าครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำครับโทรมาหาเราได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผมท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนสร้างบ้านแบบเรานะครับผมทีนี้สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับมาทำงานร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านนะเป็นไงบ้างครับผม
ก็ เป็นการหาประสบการณ์ที่ดีครับ
หาประสบการณ์เนาะ แล้วก็ หาเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียนต่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ม.อุบลครับปีสองครับ ก็สาขาวิทยาศาสตร์ครับอยู่ ดี เอส ไอ วิทยาการคำนวณและนวัตกรรมซอฟต์แวร์ครับ
ปีสองเนาะ
ครับ
เป็นตังก็ต้องทำงานเอานะครับ
ครับ
ขยันเอานะ ครับผมแล้วก็ประหยัดไหม
ใช่ครับ
ประหยัดครับ โอเคครับผมไปดูพีเตอร์ต่อ รายละเอียดครบครันนะครับดูช่องหลักก็คือศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับพี่น้อง นะครับตอนนี้กำลังน้องเติ้ลเคลียร์พื้นที่พีเตอร์ก็ถ่ายวิดีโอครับผมดูมุมสูงนะครับความสวยงามนะครับผม บ้านชั้นเดียวนะฮะส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง มีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับผม สองห้องน้ำนะฮะหนึ่งห้องครัว นะครับแล้วก็หนึ่งห้องโถงครับผม อยู่ใต้แคร่ครับใต้แคร่ มุมสูงครับผม สามร้อยหกสิบองศาเก้าสิบองศาก็มีครับ นี่ไง สวยงามมากๆเลยนะครับรวมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับผมเข้าหาถนนใหญ่ สวยงามมากๆครับ พอเราเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับผม บันไดออกหลังบ้านนะครับผม มีห้องน้ำตรงกลางด้วยห้องน้ำรวมครับ ส่วนห้องน้ำที่สองนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนใหญ่นะครับผมสวยงามมากๆเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ